ดวง
ร้องเพลงเข้ากับหน้ามากเลยอะ
สมัยไหนเนี่ย ไม่บอกอายุเลยเพลงอ่ะ
ปิดตาทุกคนปิดตา
ฟังแต่เสียง
ร้องแล้ว
เฮ้ยร้องเพลงบอกอายุเลยว่ะ
เออว่ะ
เจ๊ทนไม่ได้ดีเลย
ร้องเพลงเข้ากับ
ต้นปยายิ้ม
ร้องเพลง
และ
เลยอ่ะ
เข้ากับหน้า
มีชาย นี่เด็กๆดูนะคอร์ด C แค่เส้นเดียวเองนี่
เฮ้ย ต้นอ๋องยิ้มเลยไม่รู้จักเพลงเนี้ย
คอร์ด C เส้นเดียวนะ A minor ก็เส้นเดียว มีแค่ G7
ง่ายมาก เล่นง่าย
ที่เรามาเรียนโรงเรียนสอนอูเลยนะเนี่ย
นี่ นี่
ไม่
นี่กบเกลื่อนเลยเหรอกบเกลื่อนเหรอ
เราเห็นว่า ไม่เดี๋ยวนี้เด็กๆมาเล่นกันเยอะแล้วแบบก็มันง่ายไง
ไม่มันพยายามโน้มน้าวให้คิดไปทางอื่นอย่าฟังเพลงมันร้อง
น้อง ลูกเขาเล่นกีตาร์เขาเล่นไอ้นี่
ไม่ต้องสาธิตเล่นกันเล่นไปเลย
เอ็งไม่ช่วยมาร้องอ่ะ
ผ่านไปแล้วชั่วโมงนึงนี่ไม่ขึ้นสักเพลงเลย
มาสาธิตสอนอยู่ได้ใครอยากเรียนเราก็อยากฟังเพลง
อายนะเว้ยเดี๋ยวนี้ หน้าไม่บางเหมือนเมื่อก่อนไม่หน้าไม่หนาเหมือนเมื่อก่อน
ไอ้นกช่วยมันร้องหน่อยดิ
ไม่เอา
นะเดี๋ยวไปอัพลง YouTube
ไปมีปูนเดี๋ยวฉาบให้
อันนี้วงใหม่ไว้ไม่ใช่สาวๆนะ
วัด
เฮ้ยตุ๊อย่างน้อยนี่มี
นี่อีกตัวนึงนะ
แกงักกัก
admirer ฮะ ชื่นชมมาตั้งแต่เรียนก็ยังชื่นชมอยู่
วัดตอนที่เขาไปเนี่ย ไปเชียงใหม่อ่ะเขาไปแวะปั๊มน้ำมันตรงบ้านปราบอ่ะ
เอาไหมเนื้อ
เค้กเขาใส่ซอยประมาณนี้ซอยถาดสี่เหลี่ยมอ่ะ แล้วก็ทำใส่ถาดอ่ะเขาลองซื้อกิน
อ๋อ
ถาดละ3 บาท 350โคตรอร่อยถามว่าสูตรจากไหนบอกแม่ฟ้าหลวง
น้อย แปลดนตรีอะไรมามั่ง
เค้กอร่อยหมดเลยอ่ะ
20 ปีที่แล้ว
เนี่ยไม่กี่คอร์ดเองนะลูกใช่
ไม่ใช่เวลามันมานี่มันแม่บ้าน
เอ๊ะ เล่นคู่กับไหปลาร้าได้ไหมดึงหนักดึงไหอ่ะ
ปั๊มบ้านป่าปั๊มปตทอ่ะ อร่อยมากเลยเค้ก เขาทำเป็น
วงแก่งักกัก
ไอเนี้ยเค้กช็อกโกแลตข้างล่างอ่ะเป็นเหมือนกินบราวนี่เลยอ่ะกินเค้กเขาอ่ะแล้วมันเป็นบลูเบอร์รี่อยู่ข้างบนอ่ะ
แก่งักกัก
โยเกิร์ตบลูเบอร์รี่อ่ะ
เฮ้ยอายเขานะเว้ยเดี๋ยวไม่เข้าเฟซ
กินแบบเข้มข้นมากเลยอ่ะ
โอ้ยร้อง เพลงมานานมาแล้วมันลืมเนื้อ
คนละคีย์นะ
เออแต่มันร้องเพลงแบบว่า ย้อนยุคจริง
ก็บอกแล้ววงแก่งักกัก
มันร้องเพลงแบบย้อน
เฮ้ยอายเขาอะ
มาไม่เดี๋ยวเขาเตงเนื้อเพลงหนังสือไม่ต้องไปซื้อเดี๋ยวนี้แม่งในนั้นเยอะแยะ
อันนี้แม่ง
บอกก็ไม่